สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Happy Tarot ช่อง F เองนะคะ ในหัวข้อการเปิดไพ่ดวงความรักประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะ แต่ว่ามาช้าหน่อยนะคะ มาในวันที่ 13 แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถรับชม คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานความรักประจำช่วงเดือนมกราคมที่ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ได้เลยนะคะ จนกว่าเอฟจะออกคลิปใหม่มาให้นะคะ แล้วก็สามารถรับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่พิจิกเลยนะคะ ผู้ที่ เป็นทั้งโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์ตะวันตกสามารถรับชมได้ทั้งหมดเลยนะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้จะเป็นการอ่านภาพรวมดวงทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะมีสลับกันบ้างในตัวตน ความรู้สึกแล้วก็ความคิดของคุณ มันอาจจะสลับกันเป็นตัวตนความคิดความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าฟังนิทานสนุกๆจากเอฟนะคะ การเปิดไพ่ในครั้งนี้อาจจะต่อเนื่องมาจากการอ่านในรอบที่แล้วเดือนที่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ของคู่ใหม่รูปแบบใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ มาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของชาวพิจิกในความสัมพันธ์นี้ณปัจจุบันนี้หน่อยนะคะว่าณเวลานี้ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าคือ การยืนหยัดนะคะ แล้วก็เก้าถ้วย แล้วก็มีความสุข พลังงานนี้เป็นพลังงานแบบ ชัดเจน ชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะยืนหยัด เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะ ศรัทธาน่ะนะคะ มันเหมือนกับว่าเรื่องราวในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ง่ายเลย มันเป็นเรื่องยาก และมันเป็นเรื่องที่อาจจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ว่าคุณมีความสุขแบบที่ไม่เคย รู้สึกสัมผัสได้มาก่อนในความสัมพันธ์นี้น่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์อื่นๆมันจะง่ายแค่ไหน หรือว่า มันจะ เกิดขึ้น โดยที่ไร้อุปสรรคมากเพียงใด แต่คุณไม่เคยสัมผัสได้ถึงความรัก และความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางที่ห่างไกล ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคและความแตกต่างบางอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะต้องต่อสู้และฝ่าฟัน แต่คุณสัมผัสได้ถึงความรักและคุณสัมผัสได้ถึงความสุข คุณจึงยืนหยัดมากๆเลยนะคะ ตัวตนของคุณจึงเป็นตัวตนของผู้ที่มีความสุข แล้วก็ยืนหยัดแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยากแค่ไหน แล้วก็มีไพ่เดทนะคะ เดท แต่คุณน่าจะอยู่ในจุดที่กำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วนะคะ คนรักของคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อ take action และเปลี่ยนแปลง ให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถก้าวหน้า แล้วก็ได้ทำงานในความสัมพันธ์แบบจริงจังสักทีนะคะ โอ้ 10 ถ้วย เพื่อทำงานเพื่อลงเอยในความสัมพันธ์นี้สักที เอฟคิดว่าชาวพิจิกนะคะ คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่เขาคนนั้นกำลังจะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนลงเอย หรือว่าครองรัก หรือว่าได้จริงจังในการสร้างความสัมพันธ์แบบลงหลักปักฐานนะคะ สถานการณ์ของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ความอดทนของคุณหรือการรอคอยกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่หอมหวานมากๆเลยนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆชาวพิจิกเป็นฝั่งมัสคิลีนนะคะ แสดงว่าตัวคุณนั่นแหละเหมือนตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เพื่อที่จะจริงจังแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่หรือว่าทำงานอย่างเต็มที่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และคุณก็ได้รับพลังงานตอบแทนด้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ หรืออ่านอีกทางหนึ่งก็ได้ว่าพี่ๆเพื่อนๆชาวพิจิกที่เพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์หรือว่าจบความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะคะ จะเจอคนรักใหม่ จะเจอความรักที่ใช่แบบปุ๊บปั๊บรับโชค ต่างคนต่างใช่ และถึงแม้มีอุปสรรคอะไรบางอย่าง ก็จะทุ่มเทเพื่อที่จะได้ลงเอย คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเข้ามากระทันหัน แล้วก็ใช่เลยเพื่อที่จะลงเอยกัน หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ อีกแบบหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งก็คือคุณโสดมานานแล้ว แล้วคุณก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใครเข้ามา หรือว่าปล่อยวางเรื่องของความสัมพันธ์ไปนานแล้ว ปล่อยวางเรื่องการมีความรัก ปล่อยวางเรื่องการมีคู่ แล้วสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้แล้ว แต่อยู่ๆก็มีคนเข้ามา และทำให้คุณมีความสุข และถึงแม้ว่าคุณจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซน หรือออกจากโซนสบาย โซน โซนแบบ ปลอดภัย โซนที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรของคุณ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์รักที่จะต้องลงตัวครั้งนี้มันจะพาให้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิต เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนเส้นทางชีวิต คุณก็พร้อมที่จะไป แล้วคุณก็ได้รับความสุขอย่างนั้นจริงๆ คุณเจอกับพลังงานที่ทำให้คุณเบิกบานอย่างนั้นจริงๆ 10 ถ้วย 9 ถ้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ เลือกไพ่มาให้ลาย สวยงามเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูตัวตนและพลังงานของคนรัก ของคุณกันนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคนรักของชาวพิจิกหน่อยค่ะ ปัจจุบันนี้พลังงาน ของคนรักของคุณในสายสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราชาถือไม้เท้า ผู้ที่ take action ทุ่มเท และพยายามอย่างยิ่งในความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นผู้สร้างสรรค์ เขาเป็นผู้ทุ่มเท เขาเป็นผู้ที่ภาคเพียรและพยายามเพื่อที่จะทำให้ความรักในครั้งนี้แบบลงตัว โอ้ The Lover The Lover คนคนนี้รักคุณมากๆเลย คนคนนี้ เป็นคนที่รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่ตามหานะคะ Judgment คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์หรือว่าธนู ชาวธาตุลม กุมมิถุนหรือว่าตุลนะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณคือพรหมลิขิต คุณคือโชคชะตา คุณคือวาสนารัก คุณคือ Destiny บุพเพสันนิวาส อะไรแบบนั้นน่ะ พี่ๆเพื่อนๆคะ Judgment แล้วก็ The Lover นะคะ ถ้าหากว่าคุณ รู้จัก คบหากันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ลงเอยเป็นคนรัก ยังไม่ได้ลงเอยเป็นแฟนคนคนนี้กำลังจะร้องขอ หรือว่าประกาศตัว หรือว่าแสดงตัวตน หรือว่าขอ commitment ขอผูกมัด ขอสถานะที่ชัดเจน Judgment การแสดงออกถึงความรัก การ take action <laughs> การ take action ในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะวิงวอนขอสถานะ หรือว่าจัดแจงอะไรทุกอย่างเลย สมมุติว่าคุณอยู่ไกลคนละประเทศ เขาก็จะจัดแจงอะไรทุกอย่าง อย่างเช่นแบบยื่นวีซ่าให้คุณ ให้คุณเดินทางลองมาดูบ้านเมืองของเขา หรือว่า พูดคุยสานสัมพันธ์ถึงการแบบ ใช้ชีวิตคู่แบบผูกมัดตาม แบบ ประเพณีบ้านเราอะไรแบบนี้ แล้วก็ ทำเอกสารอะไรให้ทุกอย่างเลย หรือทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้คุณรู้ว่าเขาทุ่มเท หรือว่าอาจจะจัดทริปท่องเที่ยวกันเพื่อที่จะมาทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็ เป็นคนจัดแจง เป็นคนบริหารจัดการทุกอย่าง เป็นคนจัดแจงในความสัมพันธ์มากๆเลยนะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกทุ่มเทมากๆนะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆชาวพิจิกเป็นพลังงาน masculine ก็พลังงานของ การจัดแจง การพากเพียรพยายาม การทุ่มเท เพื่อที่จะลงเอยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วคุณเจอเธอที่เป็นความสบายใจและความสุข แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วเธอก็แบบตอบรับพลังงานนี้ให้กับคุณเช่นเดียวกันนะคะ เอฟคิดว่าพลังงานนี้คือพลังงานที่ดีมากๆนะคะ โอ้ The Emperor ไพ่จักรพรรดิ ผู้ดูแลผู้จัดแจงเลยแหละนะคะ แล้วก็มีไพ่เดทเหมือนกันเลยพี่ๆเพื่อนๆคะ ไพ่เดทนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎหรือว่าพิจิกด้วยก็ได้นะคะ แต่เอฟรู้สึกว่าแต่ว่าไพ่เดทนี้สวยมาก เป็นพลังงานของการพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เหมือนมีเกณฑ์ เปลี่ยนแปลงและสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ เหมือนสิ้นสุดวิถีชีวิตดั้งเดิม หรือออกมาต่างคนต่างเคยผ่านเส้นทางของการจบความสัมพันธ์มาแล้วมาลงเอยกัน ต่างคนต่างเคยผ่าน ความผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้วมาลงเอยกัน หรือบางท่าน เปลี่ยนสถานะที่ไม่ชัดเจนกลายเป็นชัดเจน หรือบางท่าน มีได้เหมือนกันนะคะว่าความรักที่เคย พลัดพราก ความรักที่เคยแยกจาก มาก่อนหน้านี้อาจจะนานมาแล้ว หรืออาจจะ เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์วนกลับมานะคะ นี่มีเกณฑ์ว่า คนที่เคยพลัดพรากหรือว่าสูญเสียกันและกันจะได้วนกลับมานะคะ Three of Swords ค่ะ เพราะคนคนนี้ไม่อาจสูญเสียคุณได้อีกแล้วนะคะ 3 ดาบแล้วก็ 1 ดาบ คุณทั้งคู่ไม่อาจสูญเสียกันและกันไปได้อีกแล้ว เหมือนมีเส้นทางอะไรในช่วงที่ผ่านมาของชีวิต มีช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตที่แบบ พบกับเรื่องราว ที่ไม่ใช่หรือว่าพบกับเรื่องราวที่ เป็นพลังงานของ การแบบ พยายามที่จะไม่คิดถึง 6 ถ้วย Chariot นะคะ ราชาถือถ้วย คนคนนี้มีพลังงานในความรักความสัมพันธ์นี้อย่างไร ดูเหมือนว่า คุณทั้งคู่ผ่านสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน intense มากๆ เข้มข้นมากๆ แล้วก็พยายามจะประคองความรู้สึกไม่อยากจะรักมากเกินไป ไม่อยากจะผูกมัดมากเกินไป ไม่อยากจะลงใจทั้งหมดเลย แต่มันห้ามใจไม่ได้เลย แล้วก็รู้สึกว่า โชคชะตานั้นทำไมต้องกำหนดให้เกิดเรื่องราวอุปสรรคและปัญหาหรือว่าเรื่องราวที่ยุ่งเหยิง ซับซ้อนอะไรแบบนี้ด้วย แต่เมื่อพาไปอยู่ในจุดที่อยู่ในโซนปลอดภัยของตัวเอง อยู่ใน comfort zone อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ มันไม่ได้ยากในการใช้ชีวิต แต่มันไม่มีความสุข มันไม่มีความรู้สึกรื่นรม หรือการที่รู้สึกว่าตัวเองได้ใช้ชีวิตของตัวเอง และก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ ต่างคนต่างผ่านเรื่องราวต่างๆ เพื่อทำให้ได้รู้ว่ายังไงกันและกันก็ใช่ ยังไงมันไม่มีความหมายอะไร ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องพยายาม แต่มันไม่มีห้วงความรู้สึกได้สัมผัสกับความหมายของชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะ นี่เลยคือสิ่งที่แบบคนคนนี้รู้ตัวว่า 6 ถ้วยการ reunion หรือการ union หรือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่จะเลิกปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง หรือทำเป็นไม่รู้สึกอะไร และพยายามอย่างเต็มที่ในความสัมพันธ์นี้สักที เอฟคิดว่าเดทที่เป็นไพ่พลังงานของชาวพิจิกขึ้นมาก็เพราะอย่างนี้ มันเหมือนกับเป็นพลังงานที่แบบบ่งบอกว่า เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า ช่วงเวลาแห่งความรัก ช่วงเวลาใดๆก็ตามแต่ที่ผ่านมา มันทำให้แบบเข้าใจหรือว่าต้องยอมรับยอมจำนน surrender แล้วก็ศิโรราบนะคะ surrender ยอมจำนนและศิโรราบว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเกิดมาเพื่อคุณจริงๆ เพื่อคุณทั้งคู่จริงๆนะคะ นี่แหละคือพลังงานตัวตนนะคะของคุณทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแล้ว สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในช่วงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในช่วง เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะคะ จะมีสถานการณ์ใด ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ เราไปดู ไพ่ Lucky in Love กันนะคะ สุดท้ายแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกจะเป็นเช่นไร ในช่วงเวลาประมาณ 1 เดือนนี้ ตั้งแต่วันที่พี่ๆเพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปนะคะ นี่ไง 8 เหรียญที่ขึ้นมาที่ว่าจะทุ่มเท แล้ว skillful ใช้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกับอยากจะทุ่มเทให้เต็มที่ในความสัมพันธ์รักนี้ อยากจะ ลงใจให้เต็มที่อยากจะทำงานอย่างจริงจังในความสัมพันธ์นี้สักที อุ๊ย มีไพ่10ดาบออกมานะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน ก็เหมือนไม่มี ก็เหมือนหมดสิ้น ก็เหมือนไม่มีอะไรเลยนะคะ ความหวัง สามไม้เท้า หรือว่าอ่านอีกทางหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครที่เคยผ่านความรัก ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว และไม่มีแรงใจในการมีความหวังที่จะมีความสุขในความรัก หรือว่ามีมุมมองต่อความรัก ในแบบที่ ไม่ได้สดใสเท่าไหร่ คุณจะเจอความสัมพันธ์นี้เข้ามา และทำให้รู้สึกสัมผัสได้ถึงความรัก ที่แท้จริงนะ แล้วเป็นกระบวนการที่จะไปต่อด้วยกันแบบรุ่งเรือง มากๆเลยนะคะ หรืออาจจะแปลอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่า แปลอีกอย่างหนึ่งด้วยก็ได้ว่าตัวคุณนั้นน่ะ จะเจอกับคนที่พาคุณ หรือว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่ ทำให้คุณรู้สึก มีความสุขจริงๆในชีวิตแล้วก็เลิกสิ้นหวัง เหมือนเวลาที่ไม่มีกันและกัน ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เจอกันมาก่อน แล้วคุณจะได้เจอกันนะคะ คุณเหมือนใช้ชีวิตไปอย่างนั้นเอง แล้วมันไม่ค่อยสัมผัสถึงความรื่นรมอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้สัมผัสถึงความปิติอะไรเท่าไหร่ แต่ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ นี่คือ ความสดใส นี่คือแบบพลังงานที่เข้ามา แล้วทำให้คุณได้สัมผัสกับความสดใส นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาคุณไม่มีความสุขนะคะ มีนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ยิ่งเป็นพลังที่แตกต่างจากคนอื่นๆทั้งหมดเลยในชีวิตของคุณนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคุณเคยเจอ คุณเคยมี หรือคุณสร้างความรักร่วมกันอยู่ แต่ยังไม่ได้ ใกล้ชิด ยังไม่ได้ลงเอย ยังไม่ได้ลงใจ ความรู้สึกที่รอคอย และความรู้สึกที่เจอกับสิ่งต่างๆรอบตัวตอนที่ไม่มีกันและกัน หรือว่าแยกกันเรียนรู้ แยกกันเติบโตในชีวิต แยกกันทำงานก็ได้นะคะ มันไม่เหมือนกับการได้ใช้ช่วงเวลาร่วมกันนะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็คือ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเหมือนกับว่า ความกังวลใจถึงเวลาสิ้นสุดแล้ว achievement สู่ความสำเร็จนะคะ achievement ความสำเร็จ the world ความกังวลใจใดๆถึงเวลาที่จะสิ้นสุดแล้ว ภาวะต่างๆ สถานการณ์อะไรที่จะต้องผ่านบททดสอบ ถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยออกไปแล้ว มันมีเรื่องราว ที่คุณทั้งคู่ อุ๊ย 10 เหรียญ มันมีเรื่องราวที่คุณทั้งคู่นั้น ต้องผ่านด่าน แล้วต้อง ปล่อยวางเพื่อที่จะได้ลงเอยอย่างมีความสุขนะคะ ชาวพิจิก หวงแหน 4 เหรียญ เอาใต้สำรับ ฉับไว 8 ไม้เท้า สิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ภายใน 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้ชมคลิปนะคะ มันเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายมีเรื่องราวบางอย่างที่จะต้อง ปล่อยวางไป สิ้นสุดไป หรือว่ายอมที่จะหันเส้นทาง หรือยอมที่จะเสียสละเรื่องนี้ออกไป ยอมที่จะ ไม่ไปต่อในเส้นทางชีวิต ที่ตัวเองเคยตั้งความหวังไว้ในตอนแรก หรือว่า ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ล้มแบบสิ่งที่ตัวเองเคยสร้างเอาไว้บางสิ่ง ก็เพื่อที่จะ ลงเอยในความรักในครั้งนี้นะคะ มันจะมีเกณฑ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วน่าจะไม่ใช่ พลังงานที่ราบรื่นหรอก ไม่ได้เป็นพลังงานที่ราบรื่นหรอก แต่เป็นเส้นทางที่ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่อะไรอะไรมันจะกระจ่าง หรือว่ามันจะแบบ achievement สำเร็จผลน่ะนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้ที่จะได้ลงเอย เพื่อความสัมพันธ์นี้ที่จะได้ ที่จะได้ ชัดเจนแล้วเดินหน้า อย่าง มีความสุขประสบกับความสำเร็จนะคะ ประสบ กับ การได้เห็นอย่างชัดเจนไปเลยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าคุณทั้งคู่ได้อยู่เคียงข้างกัน นะคะ มันจะเป็นยังไง ถ้าหากคุณทั้งคู่ได้ลงเอยกันแบบนี้ และพยายามร่วมกันอย่างนี้ อย่างแท้จริงนะคะ นี่แหละคือเรื่องที่จะเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเอฟจะมาอ่านให้ อีกทีหนึ่งนะคะ แต่รู้แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เสริมให้สิ นักกลยุทธ์ราชินีถือดาบค่ะ ความเด็ดขาดนะคะ โอ้ 10 เหรียญขึ้นมากับ 10 ถ้วยน่ะ ใช่เลยแหละนะคะโอ้ความสัมพันธ์ The Lover นะคะ ขึ้นมาอีกแล้ว นี่คือครรลองของความสัมพันธ์ นี่คือจุดที่ว่า และความสัมพันธ์นี้จะมีความสุข จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทั้งคู่ตัดสินใจแล้วว่า มันเป็นอะไรที่ ได้ ตกตะกอนแล้วอะนะคะ มันเป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกแล้วว่า มันได้รู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริง ได้รู้ และได้ยืนยันกับตัวเองทั้งหมดแล้ว ต่างคนต่างได้ยืนยัน ได้คำตอบในหัวใจของตัวเองทั้งหมดแล้วว่า มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มันมีแต่ภาวะ move on เป็นวงกลม ถ้าหากความสัมพันธ์นี้ ยังไม่ได้ ทำงานร่วมกันน่ะ ยังไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ หรือว่ายังไม่ได้เต็มที่กับการสร้างความสัมพันธ์นี้ รู้สึกเหมือน ทุกอย่าง รู้สึกเหมือนมันเป็นเรื่องราวอะไรที่ภารกิจ ไม่สามารถทำได้สำเร็จหรือเป็นภาวะเหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วพอยังไม่ได้ลงตัวหรือตัดสินใจอย่างแบบ ชัดเจนที่จะลงตัว เหมือนกับอะไรก็ รู้สึก ไม่ใช่ไปหมดเลยอะ ถึงแม้จะทำอะไรก็ตาม ก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหมือนหลงทางไปหมดเลย ก็เพื่อให้มีความชัดเจน เพื่อให้แบบต่างฝ่ายต่างผ่านบททดสอบและได้ตกตะกอนหรือผ่านสถานการณ์ต่างๆ ผ่านช่วงเวลาต่างๆของชีวิต เพื่อที่จะตกตะกอนว่าการลงเอยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ หวงแหนและทนุถนอมมากที่สุด แล้วเรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เรื่องราวที่เป็นเส้นทางของการได้ลงตัวนี้จะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแล้วแบบฉับไวนะคะ มันถึงเวลาที่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ผูกมัดกันและกันนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวพิจิกที่ มีเส้นทางของความสุข มีเส้นทางของการสร้างชีวิต มีเส้นทางของความชัดเจนรออยู่ มีเส้นทางที่จะได้เดินบน หนทางที่หัวใจรู้สึกแช่มชื่นเหลือเกิน แล้วเป็นเส้นทางที่ตัวเองรอคอยมาตลอดทุกท่านเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใส เบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะนอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน